Miss Tiffany's Universe สองพันสิบห้า Beauty Real
สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบแปด มิ้นท์ ณิชพัท อารัญภาณุ ปัจจุบันเป็นนักวางแผนสื่อโฆษณาค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ Major Marketing ค่ะ เราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราอยากประกวดเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าปีนี้หนูอายุ ยี่สิบสี่ ปีย่าง ยี่สิบห้า ก็เป็นโอกาสสุดท้ายละในชีวิตหนูที่จะได้มายืนบนเวทีนี้ค่ะ หนูโดนเรียกออกมา สิบสาม คน คะแนนเท่ากัน แล้วเขาจะคัดเหลือ เก้า คน ณ โมเมนต์นั้นเนี่ย หนูตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกตื่นเวที ตื่นไฟ ตื่นคน คือยิ้มไม่ออกอะค่ะ คือลงมาแล้วก็รู้ตัวเลยว่าหนูจะไม่เข้ารอบแน่ๆ เพราะว่ารู้เลยว่าทำได้ไม่ดีพอ ทำได้ไม่เหมือนที่ซ้อมมาค่ะ ได้ยินเสียงโทรศัพท์จากไหนคะ บอกจากกองประกวด Miss Tiffany ค่ะ มีคนออกหนึ่งคน หนูเป็นตัวสำรองอันดับที่หนึ่ง หนูดีใจมาก รีบบึ่งรถมาเลย เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ กับการประกวด Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบห้า นี้นะคะ มินจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
Miss Tiffany's Universe สองพันสิบห้า Beauty Real.